ก็ใครใช้ให้เธอมาสายเองอะ ซุ่มซ่ามจริงๆเลยพูดสิฉันบอกให้พูดพูดสิกับใครพูด
คนเรามันจะรักกันชอบกันแล้วมีอะไรกันแล้วก็ท้องขึ้นมามันแปลกตรงไหนวะเพื่อนฮะ
แต่งเลย แต่งเลยแต่งเลย แต่งเลย
โอ๊ย
ขอโทษทีนะ ก็ใครใช้ให้เธอมาสายเองอะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ
ดาว
นางแบบพร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นถ่ายเลยนะคะเชิญทางนี้เลยค่ะ ตูนตูนพร้อมแล้วนะคะเตรียมถ่ายนะคะ
อืมดีครับสวยมากเลยเปลี่ยนท่าหน่อยครับผมอืมโค้ดมาเรื่อยๆเลยครับผมโอ้สวยมากเลย
บอสคะนางแบบคนนี้สวยมากเลยนะคะอย่างกับดาราจีนแน่ หนูว่าเรารับเป็นนางแบบประจำเลยดีไหมคะ
ไม่ ฉันไม่ค่อยชอบอะ แค่มาทำงานวันแรกก็สายละ ดีเรื่อง
อืมดีครับสวยมากเลยเปลี่ยนท่าหน่อยครับผมอืมโค้ดมาเรื่อยๆเลยครับผม
โอ๊ย
โอ๊ย เป็นไรไหมครับ
ว้ายสมดุล คุณเซียนเป็นไรไหมคะ
เจ็บขาค่ะ
ดาวพี่ว่าพานางแบบไปพักก่อนดีกว่าคงถ่ายต่อไม่ไหวอะ
ทางนี้ค่ะเฮ้ยระวังนะคะ
ซุ่มซ่ามจริงๆเลย อะ ยืนบื้ออยู่ทำไม เก็บของเลิกกองดิ
เฮ้ย วันนี้บอสแม่งเอาเรื่องว่ะไปรีบเก็บของ
เอ้า ทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องอะ เลิกงานตั้งนานแล้วนี่
เออ พอดีว่าซินขาแพงตอนถ่ายงานนะคะ ปวดมากเลย คงขับรถกลับไม่ไหว ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าหายปวดค่อยกลับค่ะ
ปัญญาอ่อน แค่นี้ก็เอาตัวเองไม่รอด แล้วบ้านอยู่ไหนอะเดี๋ยวฉันจะไปส่ง
แต่
ไม่ต้องพูดมากได้ไหม ถ้าจะไปก็ตามมา น่ารำคาญ สรุปบ้านเธออยู่ไหนกันแน่เนี่ย
เออเดี๋ยว ข้างหน้านี้ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายค่ะคุณกวาง เฮ้ย ใช่ปะวะ อ๋อไม่ค่ะขวาขวาเลย โอ้ย
ถึงแล้วใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณคุณกวางมากๆเลยนะคะที่มาส่งซินอะ โอ้ยซินสวยแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอะ
เออ พอดีว่า ซินลืมกุญแจบ้านไว้ที่สตูอะค่ะ แย่จัง งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวซินนั่งรถไปเอาของเองก็ได้
ไม่ต้องอะ พอดีบ้านของฉันอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวไปนอนบ้านฉันก่อนก็ได้
แต่ว่า ซินไม่มีชุดอะค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันมี อืม เออ เออโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืมขาเนียนจังเลยนะ ขาวๆสวยๆแบบเนี้ย พี่ชอบชอบ
ไอ้ป๊อปมึงทำอะไรวะ หลบไปเลยมึงอะ
ทำอะไรวะกูยังไม่ทำอะไรเลย ว่าแต่ นางแบบคนใหม่เหรอวะ
อืม
สวยแล้วก็ น่ารักจังเลยนะ
เออ มึงกลับไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมไม่บอกกู
เอ้า ถ้ากูบอกมึงเขาเรียกเซอร์ไพรส์ป่ะวะ ถามไม่คิดอีกแล้ว
เออ แล้วมึงมาทำอะไรที่สตูกูอ่ะ
เอ้า นี่ก็สตูกูเหมือนกันไหมครับเพื่อนฮะทำไมกูจะมาไม่ได้ โอ้ อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวกลับก่อนนะครับน้อง พอดีว่าหุ้นส่วนของพี่เนี่ย มันดูอย่างกับหมาเนี่ยเฮ้าเฮ้าบู
รีบกลับเลยมึงไปเลยมึงรีบกลับไป
บู
บี ไอ้ป๊อปมันลวนลามตรงไหนบีไหมอะ บีอย่าเข้าใกล้ไอ้ป๊อปมันนะไอ้ป๊อปมันนิสัยไม่ดี รู้ไหม
เขาไม่เป็นไรหรอกบี ว่าแต่คุณป๊อปเนี่ยเขาเป็นหุ้นส่วนบีเหรอ ไม่เห็นบีเคยบอกเลย
บีก็เห็นนี่ วันวันหนึ่งอะก็มีแต่เขาที่ทำงานคนเดียวส่วนมันน่ะเหรอ นู่นกินหรูอยู่สบายอยู่ในเมืองนอกนู่น นานๆทีมันก็จะกลับมา นี่ก็สามเดือนแล้วมั้ง บีก็เห็นไม่ใช่เหรอ มันโผล่หัวมาปุ๊บแล้วมันก็ไปอีกแล้วน่ะ
อืม บี
มันคืออะไร อธิบายมาดิ
บีคือ
กับใคร พูดดิ ฉันบอกให้พูดพูดสิกับใครพูด
กูเองอะ ทำไมวะ
นี่ คุณซินท้องกับคุณป๊อปเหรอวะเนี่ย
Club Friday สุดๆ
มันเป็นแบบนี้ได้ไง
คุณกวางคะ ซินขอโทษคือซิน
ทำไมวะไอ้กวาง คนเรามันจะรักกันชอบกันแล้วมีอะไรกัน แล้วก็ท้องขึ้นมามันแปลกตรงไหนวะเพื่อนฮะดีซะอีก I'm not worry นะใช่ป่ะทุกคน <laughs> นี่ แล้วแกจะโกรธอะไรฉันวะฮะ แกก็ไม่ได้เป็นอะไรกับซินซะหน่อยนี่
ใช่ ซินมันก็แค่ลูกน้องกูอะ
เอาเอา แล้วแกจะร้องไห้ทำไมล่ะฮะ ดีใจเหรอ You so happy ใช่ป่ะที่ซินเนี่ยท้อกู <laughs> เฮ้ยกวาง กูว่าวันนี้แหละ ที่กูจะขอซินเขาแต่งงาน ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อนรัก ที่ทำให้กูเนี่ย ได้เจอกับรักแท้ ขอไปดิเพื่อน
แต่งงาน
ใช่ซิน ตอนนั้นที่คุณโทรหาผม เรื่องผลตรวจ ผมก็เลยคิดว่า ผมจะขอคุณแต่งงานเลยอะ คุณจำได้ปะ ที่คุณบอกว่าคุณอยากมีชีวิตที่สุขสบาย อยากมีคน support ได้ อยากได้นั่นอยากได้นี่ ตอนนี้ คุณก็จะมีทุกๆอย่างแล้วนะ ผมให้ได้หมดเลย แม้แต่ชีวิตของผม แต่งงานกันนะซิน
แต่งเลยแต่งเลยแต่ง
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
เลย
ใช่ แต่งเลย แต่งเลยแต่งเลย แต่งเลย
ค่ะ แต่งค่ะ
Yes อืม อ่า <laughs> อ้าว แกจะร้องไห้ทำไมวะเนี่ยฮะเฮ้ยอวยพรให้เพื่อนหน่อยดีเพื่อนกำลังจะแต่งงานนะเว้ย
ยินดีกับมึงด้วยนะเว้ย ทั้งคู่เลย ขอให้มีความสุขกันมากๆนะ
ขอบใจมากนะเว้ย